โป๊ป ธนวรรธน์ปลื้ม บุพเพ2 7 วันฟันรายได้ 220.99 ล้านบาท เป็นภาพยนตร์ไทยที่กระแสยังแรงต่อเนื่องสำหรับบุพเพสันนิวาส2ล่าสุดเข้าฉายได้เพียง 7 วัน ก็สามารถกวาดรายได้สูงถึง 220.99 ล้านบาท และยังโกอินเตอร์ไปฉายในอีกหลายประเทศ อาทิ ลาว ออสเตรเลีย กัมพูชา สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย บรูไน เวียดนาม และอีกมากมาย แถมยังทะยานสู่การเป็นหนังไทยที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลในประเทศลาวอีกด้วย ล่าสุดพระเอกอย่างโป๊ป ธนวรรธน์ได้ออกมาเผยความรู้สึกว่า ผมขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านทั้งชาวไทยและต่างประเทศที่ชื่นชอบหนังบุพเพสันนิวาส2และชอบในตัวละครภพคาแรคเตอร์ใหม่ๆที่ผมได้รับ หนังเรื่องนี้เป็นอีกหนังอีกเรื่องที่ผมรัก และตอนทำงานก็สนุกมาก ซึ่งเมื่อผมทีมนักแสดงและทีมงานทุกคนสนุกกับการที่ทำและตั้งใจทำเต็มที่ ผมก็เชื่อว่าความสนุกและความสุขนี้จะส่งต่อไปยังผู้ชมได้อย่างแน่นอน จนวันนี้วันที่หนังเข้าฉายและได้สร้างความสุขให้กับผู้คนจำนวนมาก พวกเราทุกคนที่เกี่ยวข้องกับหนังเรื่องนี้ก็มีความสุขมากครับ